สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะฮะที่ฟังอยู่ทั่วโลก เป็นเหมือนภารกิจนะครับสำหรับการต่อสู้ที่ยังไม่สิ้นสุด บางทีก็สุขบางทีก็ทุกข์คละเคล้ากันไปนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้วล่ะนะพี่น้องเราที่อยู่รอบนอกนะฮะก็ขยับเข้ามากันใกล้ๆได้นะครับเนาะฟังเพลงเบาๆนะครับช่วงนี้ฤดูฝนฤดูกาลเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ผมก็ยี่สิบวันแล้วนะครับนะไม่ได้ทำมาหากินเลยติดฝนตลอดจนแม่บ้านเคืองแล้วติดฝน <laughs> ติดฝนแล้วติดคนชื่อฝนวะอ่ะฟังเพลงเบาๆแล้วกันนะครับแค่สายลมพัดผ่านก็ชื่นใจรู้บ้างไหมว่าใครคิดถึงเธอทุกเช้าค่ำได้แค่เพียงพร่ำเพ้อใครเราเออไม่จำคำสัญญาเมื่อมองฟ้าเห็นดาวเคียงคู่เดือเหมือนย้ำเตือนในใจเราไฟฝันหาจนเดือนลับเจ้ายังไม่กลับมาเสียงนกกาปลุกให้ตื่นจากภวังค์กำลังใจเพื่อเธอต้องต่อสู้ชีวิตรู้อิ่มและหิวเท่าๆกันจงเข้มแข็งดุจดวงดวงตะวันทุกเช้านั้นไม่เคยหลับทับตาเธอ ใจส่งใจ เพื่อเธอใจส่งถึง ห่วงคนบึงแค่ใจได้ไปหา สายลมหนาวพัดโชยมาอีกครา หลับเถิดนาตื่นขึ้นมา จะมีแรง โอ้ กำลังใจ เพื่อเธอต้องต่อสู้ ชีวิตรู้อิ่มและหิวเท่าๆกัน จงเข้มแข็งดุจดังดวงตะวัน ทุกเช้านั้นไม่เคยหลับจับตาเธอ ใจส่งใจ เพื่อเธอใจส่งถึง ห่วงคนบึงเพียงแค่ใจได้ไฟหา สายลมหนาวพัดช่วยมาอีกครา หลับเถิดนาตื่นขึ้นมา จะมีแรง ใจส่งใจ เพื่อเธอใจส่งถึง ห่วงคนบึงเพียงแค่ใจได้ไฟหา จนเดือนลับ เจ้ายังไม่กลับมา เสียงนกกาโปรกให้ตื่นจากภวังค์ โอ้ สุมเสียงระยะนี้หนักสักนิดหนึ่งนะฮะ โดนฝนแล้วทำให้เสียงเพี้ยนไป แต่ด้วยภาระหน้าที่นะครับนะ ก็ ถือว่าเป็น เป็นนักดนตรีเป็นนักร้องเป็นศิลปินนะ โดยภาระก็คือต้องร้องเพลงต้อง ขับกล่อมนะ ก็ไม่ทิ้งกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหน พี่น้องเราสู้เราก็สู้เหมือนกันนะครับ บางทีก็นั่งคิดน้อยใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะตัวเองเป็นทำอะไรอยู่นะ แต่เมื่อก้าวมาสู่เวทีของประชาธิปไตยก้าวมาสู่เวทีของการต่อสู้แล้วก็ต้องสู้ร่วมกันสู้จนถึงที่สุดสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะ ซึ่งมวลมหาประชาชน ของพี่น้องประชาชนทุกๆคนครับผม เพลงเบาๆนะครับอีกเวทีหนึ่งเขาเขาเป็นเวทีสุภาพชน เพราะตามล่าตามล้างกับเวทีที่เป็นทรชน ไปที่ไหนเขาก็ปากหมาว่ากันไป แต่วันนี้เวทีโน้นเขา จะไปแบบสุภาพ เพราะให้แสดงออกให้เห็นว่าคนแสดงเราก็เป็นคนสุภาพชน ไม่ใช่คนทรชนอย่างใครบางคน และคิดอยู่ว่าถ้าไปร้องเพลงนี้ไปที่โน่นจะจะจะไปแปลงเนื้อยังไง ที่กูสีแดงเพราะแนวคิดแดงตรงกันกับกู อยากบอกให้มึงรับรู้ไม่ใช่อยู่ๆกูก็มาแดง กูมีเหตุผล ไม่ใช่คนคอยคิดตาแบ เพราะประชาชนถูกแกล้ง กูเลยต้องแดงแดงทั้งแผ่นดิน พวกกูเป็นคนอย่าสนตะพายความคิดเสรี รู้จักผิดชอบชั่วดี กูมีสมองตรึกตรองคิดนา ใครดีใครเลวกูมีตาดูมีปากไว้ทา ไม่ใช่หน้าซื่อใจสา พูดดีแต่ปากทำดีไม่ เป็น มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองตัวกูก็อยากใจ แล้วคนที่ตาย ว่าไงเราไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นเพราะเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง นักเขียนนักข่าวและศิลปินดารา ที่ปากบอกว่าศรัทธา ระบอบประชาธิปไตย เขียนข่าวเปล่าร้องได้กินอิ่มท้องรู้กันใช่ไหม ว่าเสียงประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองตัวกูนั้นยากจะเห็น แล้วคนที่ตาย ว่าไงเราไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นเพราะเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง เมื่อมีอำนาจ มึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อ มึงบางเล่า พวกมึงจะคิดอย่างไร ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไงที่กูต้องเดิน ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไง ที่กู ต้อง เดิน เรามีที่มาที่ไปเรามีสาเหตุนะ สำหรับการต่อสู้การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่อยู่ๆเราก็คิด อยากจะทำก็ทำนะ เราให้เกียรติกับคนไทยทั้งประเทศให้เกียรติกับเสียงส่วนใหญ่นะ เพราะเราถือว่าเราอยู่ภายใต้ระบบการปกครองที่เรียกว่าประชาธิปไตย ไม่ใช่พวกมากลากไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในสภากูไม่พอใจทุ่มเก้าอี้ กูไม่พอใจลากเก้าอี้ กูไม่พอใจ นอนนะ เตลิดไปมาไม่สนใจเลยพี่น้องประชาชนเลือกตั้งเข้าไปไม่รู้เลือกเข้าไปได้ยังไงบางทีก็ไปดูคลิปโปในสภาไม่เข้าใจเหมือนกันนะสสนะครับ แล้วอย่างนี้หรือคนที่ทำเพื่อประชาชนดูเอาไว้ในสมัยหน้านะถ้าจะเลือกนะ มีพี่น้องต่างจังหวัดหลายๆคนโทรหานะครับเวลาเลือกตั้ง มีแต่คน ให้ไปเลือก แล้วโทรกลับมาว่าทำไมสสคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมสสคนนี้ไม่ ไอตอนที่เลือกเนี่ยคุณไม่ดูให้ดีๆเหรอคุณยังไปรับเงินเขาอยู่เลยนะ แล้วคุณจะมาเรียกร้องภายหลังมันเป็นไปไม่ได้ต้องอยู่ในวาระของเขานะเมื่อมันเป็นกติกาเขาแหกกติกามาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะ เพราะฉะนั้นการเข้าไปอยู่ในสภาเขาก็ย่อมทำได้นะเพราะว่าเขาไม่เคารพกติกาตั้งแต่การเลือกตั้ง ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก็ตามตามมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทางชีวิตฉันมีแต่หมา จะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก็ตามตามมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทาง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอกบางคนก็ออกมาร่างพิการ สมบัติที่ตัวคือสังขารทนทรมานกันต่อไป อย่างฉันที่เกิดมาตาบอดมองอะไรก็ไม่เห็น ฉันสร้างสัมผัสสิ่งจำเป็น อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก็ตามตามมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทาง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอกบางคนก็ออกมาร่างพิการสมบัติที่ตัวคือสังขาร ทนทรมานกันต่อไป นะ อย่างชาติที่เกิดมาตาบอดมองอะไรก็ไม่เห็น จะสร้างสังบาสิ่งจำเป็น อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก้าวตามตามมาเดินชีวิตของฉันจังเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทางชีวิตฉันมีแต่มาพาจะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก้าวตามตามมาเดินชีวิตของฉันจังเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทาง งานเก่าๆไปทุกเวทีนะ ถ้าพี่หมูไม่ร้องก่อนเขาจะมาเป็นเพลงผมเลยนะเพลงนี้ อากาศมันแปรปรวนรักษาสุขภาพด้วย อย่าเดินตากฝนนะถ้าฝนตกเดี๋ยวมันจะเป็นหวัดนะพี่นะ ก็คิดถึงคนคนที่อยู่แดนไกลนะครับในบางครั้ง แต่คนคนนี้ ถ้าเวลาศิลปินที่โด่งดัง พูดถึงเขาทีไรนะฮะพูดถึงท่านทีไร มักจะเป็นกระแสในบ้านเราทุกที ล่าสุดก็น้องใบเตย เพิ่งเจอไปนะ คือเรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นสิ่งที่ เราโกหกกันไม่ได้นะ เวลาคนอื่นเขาไปเวทีประชาธิปัตย์ไม่เห็นเป็นข่าวบ้างอะ ไป กินข้าวกับคนนั้นคนนี้ไม่เห็นเป็นข่าวบ้างแต่เวลามาเวลามีไปกินข้าวกับนายกของเรา ทีไรเป็นข่าวทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกัน แสดงว่าบารมีมันต่างชั้นกันอย่างนี้นะมันเลยไม่เป็นข่าว คิดถึงท่านนะครับก็อยากให้ท่านกลับมานะครับ ผม หยิบงานของอาจารย์จรัญมาเล่นให้ท่านสักเพลง อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอยังสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไกลอย่าหวั่นไหวไกลกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนามถ้าเธอคลำถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากหนามถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอฝันดังหวังได้ นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ให้เธอคนนั้นคืออดีตนายกทักษิณของเรานะครับ วันนี้เรามีผู้อาศัยหลายๆท่านนะครับศิลปินก็หลายๆคนนะครับถ้ามีโอกาสคงจะได้ขึ้นมารับใช้กันอีกนะครับนะช่วงนี้เดี๋ยวขอมอบไปดีให้กับพี่หนุ่มอุดรต่อนะครับขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ